ก็เริ่มบูชาพระรัตนตรัย ด้วยความเข้าใจค่ะ ดีกว่าอย่างอื่นไหมคะ ไม่ว่าจะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนด้วยสิ่งใดก็ตาม แต่ไม่เข้าใจพระรัตนตรัย จะชื่อว่าบูชาคุณพระรัตนตรัยไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่ตรงต่อความจริง ตั้งแต่ต้นนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าจะมั่นคง ว่าตรงต่อความจริงนั้นไม่สามารถจะมีได้เลย ถ้าไม่ได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย นอกจากตรงต่อความเป็นจริง ถ้าไม่ได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะตรงต่อความจริงได้ไหม เพราะความจริงคืออะไรยังไม่รู้ เห็นความไม่รู้ตั้งแต่เริ่มได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกคำเนี่ยไม่ใช่ให้ตามไป โดยไม่มีความเข้าใจเลย แต่ว่าทุกคำลึกซึ้งนะคะ บูชาคุณด้วยการเข้าใจคุณที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นฟังทุกคำที่พระองค์ตรัสด้วยความไม่ประมาท